Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะ บอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไร สามารถไปฟังได้ที่ อี พี หนึ่ง เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท มายโหรา ดอท คอม นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สามสิบสี่แล้วนะคะก็จะเป็นดวงของวันที่เจ็ดถึงสิบสามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่สำหรับสัปดาห์นี้นะก็มาอัปเดตความเป็นไปของจักรวาลค่ะฟังแล้วดูเบียวนิดๆเนาะก็สัปดาห์นี้นะคะไม่ได้มีดาวย้ายแต่คำว่าไม่มีดาวย้ายเนี่ยทุกคนก็อย่าเพิ่งชะล่าใจแล้วก็คิดว่าเอออะไรที่ผ่านมาอยู่ก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นไปแบบนี้ในสัปดาห์นี้แหละมันอะไม่ได้เป็นไปอย่างนั้นนะคะดาวย้ายอะไม่มีจริงแต่ว่าการเดินของดวงดาวมันก็ยังมีอยู่แล้วก็มันก็มีแบบวิปริตด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาววิปริตถึงสามดวงด้วยกันโอ้โหเป็นช่วงที่อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมันไม่เดินไปข้างหน้าเหมือนพายเรือในอ่างมันไม่ใช่เรื่องเดียวด้วยไงถ้าเรื่องเดียวมันอาจจะโอเคเราพอไหวอะเราไปได้อะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าตอนนี้มันมีถึงสามเรื่องด้วยกันเดี๋ยวพิมพ์พูดถึงดาวที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเขาวิปริตอยู่ในช่วงนี้ก็คือดาวพุธดาวพุธอะเขาจะวิปริตไปจนถึงวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะจริงๆถ้าสมมติว่าไปเปิดในเว็บอะมันคือวันที่สิบหกมิถุนาแต่ถ้าจากแอปคำนวณที่พิมพ์ใช้อยู่อะตอนนี้มันเริ่มปกติแล้วเราก็อ้างอิงจากเว็บเนาะเพราะว่าในพวกปฏิทินโหรน่ะหมอดูที่ดูโหราศาสตร์ไทยก็จะอ้างอิงอันนั้นน่ะนะคะก็ดาวพุธที่ไม่ปกติแต่มันเป็นช่วงท้ายๆเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่เออข่าวลงข่าวลือมันคงยังมีอยู่แต่ว่าใกล้จะจางไปแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะเริ่มมีข่าวจริงมาบ้างมีการประกาศอะไรออกมาบ้างมีการขยับโน่นนี่ออกมาบ้างนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้ขยับอะไรสักเท่าไหร่จริงๆแล้วแต่ก่อนเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยภาพรวมใหญ่ๆมันขยับไปข้างหน้านะแต่ภาพรวมเล็กๆมันชะงักกันอยู่หมดเลยแต่คราวนี้ภาพรวมเล็กๆอ่ะมันจะเริ่มขยับแล้วในขณะที่ภาพรวมใหญ่อ่ะมันจะชะงักสาเหตุที่มันชะงักถ้าเราพูดแบบดวงดาวเลยนะคะไม่ได้ไปมองด้วยเหตุและผลอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตอนนี้ค่ะดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการบริหารกิจการบ้านเมืองเอ่ยเกี่ยวกับทหารเอ่ยเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มันเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะก็จริงๆมันไม่ปกติมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมแล้วแหละแล้วก็มันก็จะทำให้ภาพรวมในการบริหารจัดการประเทศอสังหาริมทรัพย์การเกษตรเนี่ยค่อนข้างมีปัญหามากนะคะทุกคนสามารถไป Google นะคะแล้วก็พิมพ์ว่าดาวเสาร์แล้วความหมายได้มันก็จะมีหมวดของมันอยู่ว่าดาวเสาร์มันแปลว่าอะไรแต่ในดวงของประเทศมันแปลว่าเหมือนกิจการการงานของประเทศอ่ะเราเราลองคิดดูว่าการงานของประเทศเนี่ย มีนิ่งมันคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะค่อนข้างชะงักแล้วมันจะชะงักไปเรื่อยๆหลายเดือนมากนะคะในช่วงปลายปีเพราะฉะนั้นเราว่าแวดวงอสังหาริมทรัพย์หรือการค้าขายบ้านหรืออะไรเงี้ยมันชะลอตัวแล้วคือพี่ไม่รู้หรอกว่าก่อนหน้านี้มันชะลอตัวหรือว่ามันไม่ได้ชะลอตัวให้เห็นแต่มันชะลอตัวข้างในแต่ว่าคราวนี้มันจะแสดงออกเป็นที่ประจักษ์มากขึ้นนะคะทีนี้ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันแล้วก็มีผลเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศไทยก็คือดาวพฤหัสค่ะดาวพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้จะเริ่มเดินไม่ปกติแล้วนะคะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยขนาดเดินปกติมันยังแย่เลยแล้วเดินไม่ปกติแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะก็อธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันมักจะสัมพันธ์กับพวกเศรษฐกิจของประเทศเวลามันชะงักเนี่ยก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจมักจะชะลอตัวนะคะช่วงประมาณกลางกลางปีจนถึงพวกไตรมาสที่สามอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันชะลอตัวในช่วงนี้บ่อยๆนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสมักจะมีการชะลอตัวในช่วงปลายปีเกือบทุกปีช่วงนั้นก็มันไม่ค่อย work จริงๆแหละทุกคนช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังอ่ะมันก็จะบ่งบอกถึงว่าเศรษฐกิจเริ่มพังนะเฮ้ยมันพังอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันจะพังเป็นที่ประจักษ์มากกว่านี้สมมุติว่าช่วงก่อนหน้านี้มันพังในคนรากหญ้าคนหมูตัวเล็กๆใช่ป่ะแต่ว่าคราวนี้มันจะกระทบถึงโครงสร้างหรือแม้กระทั่งคนที่รวยๆอ่ะก็เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ปกติเว้ยจากที่ตอนแรกรู้สึกว่าฉันไม่ได้กระทบอะไรมากอะนะคะพิมพ์อธิบายนิดนึงจริงๆพิมพ์อ่านเผื่อๆไว้อันนี้พิมพ์ทดลองดูแล้วกันแต่ว่าไม่ไม่ใช่การทำนายนะแต่เป็นการทดลองของพิมพ์พิมพ์ไปสังเกตมาว่าปีก่อนนะคะการที่เดินหน้าของดาวพฤหัสอ่ะมันแปลว่าการขยายตัวได้ด้วยแล้วช่วงนั้นเนี่ยมันก็สัมพันธ์กับการที่มียอดของคนที่ติดโควิดเยอะขึ้นนะคะและการหดตัวหรือว่าการถอยหลังของดาวพฤหัสในช่วงปีก่อนนะมันก็จะสัมพันธ์กับช่วงที่มีคนเป็นโควิดน้อยลงแต่ว่าคนก็ออกจากบ้านน้อยลงเหมือนกันพิมพ์ก็เลยเอาแพทเทิร์นนั้นมาอธิบายดาวพฤหัสที่ชะลอตัวลงหรือว่าถอยหลังเนี่ยอาจจะสัมพันธ์กับเฮ้ยเศรษฐกิจที่มันไม่ดีจริงการไม่ค่อยมีคนออกนอกบ้านจริงแล้วก็จำนวนของคนที่ติดโควิดหรือว่าจำนวนของโรคระบาดอะไรอย่างเงี้ยที่มันขยายตัวในก่อนหน้านี้ค่ะมันก็ชะลอลงด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงสัปดาห์ถัดไปเนาะว่าไอ้คำทำนายนี้ที่พิมพ์ทดลองมันไม่ได้ by the book ขนาดนั้นนะเอ้ยมันจะใช่หรือเปล่าอะนะคะทีนี้พิมพ์ต้องอธิบายให้ฟังก่อนว่าดาวพฤหัสมันยังไม่ได้พักจริงๆอะค่ะมันจะพักจริงๆในวันที่สิบหกมิถุนาเป็นต้นไปคือห่างจากวันปัจจุบันน่ะไม่นานหรอกแล้วก็ดาวพฤหัสจะพักอยู่ในตำแหน่งเนี้ยจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนเลยนะคะคือหลายเดือนมากๆเลยที่มันจะเป็นแบบนี้ทีนี้ยี่สิบเจ็ดกันยายนไม่ใช่ว่าพอหยุดปุ๊บแล้วมันก็จะเดินหน้าต่อนะคะแต่มันถอยต่อค่ะทุกคนคือดาวพฤหัสเนี่ยจะพักในตำแหน่งราศีกุมนะคะจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนะคะแล้วเขาก็จะถอยข้ามราศีค่ะทุกคนมาพักในราศีมังกรตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งตำแหน่งนั้นเนี่ยที่เขาไปพักอ่ะเขาก็จะไปเจอกับดาวเสาร์เนาะแล้วเขาก็เป็นคู่ที่มันไม่ถูกกันอ่ะมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันไม่ค่อยน่ารักนะคะจริงๆตอนที่มันเริ่มต้นโควิดอ่ะก็เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เจอกันเหมือนกันแล้วมีการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าสเต็ปถ่วงความเจริญในรอบแรกเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่สิบหกมิถุนายนถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนเป็นต้นไปแต่ไม่จบเพียงแค่นั้นนะคะเราก็จะเห็นว่ามันถอยเรื่อยๆแหละก็ ไม่รู้จะปลอบใจทุกคนยังไงปลอบใจตัวเองแล้วกันว่าถ้ากูรอดปีนี้ไปได้เนี่ยไม่มีปีไหนที่น่ากลัวแล้วนะคะบอกเลยส่วนเรื่องโควิดจะจบเมื่อไหร่ด้วยความที่โรคระบาดมันใหม่สำหรับพิมพ์มากอะนะคือมันอาจจะไม่ได้ใหม่สำหรับโหรยุคเก่าๆเพราะเขาก็ไปศึกษามาแล้วก็เทียบเคียงกันแล้วอะแต่ว่าพิมพ์ก็ไปศึกษาโรคห่ามาเห็นว่าเออดาวอะที่พิมพ์เล่าไปว่าดาวพฤหัสตอนที่มันพักอะมันไม่ได้สัมพันธ์กับการที่โรคระบาดอ่ะมันกระจายแล้วก็มีกราฟที่มันสูงสุดแต่ว่ามันสัมพันธ์กับช่วงที่มันชะลอตัวลงแล้วพิมพ์เลยลองทำนายว่าเออช่วงที่ดาวพฤหัสถอยอ่ะก็เป็นช่วงที่มีแนวโน้มว่าโรคระบาดอ่ะจะชะลอตัวเหมือนกันพร้อมกับเศรษฐกิจที่ไม่เดินหน้าโอเคเรามาพิสูจน์ไปด้วยกันเนาะ อ่ะเรามาเริ่มทำนายราศีแรกกันดีกว่าสัปดาห์นี้อารัมภบทเยอะมากเลยนะคะแต่คิดว่ามันสำคัญแหละเลยเอามาบอกทุกคนหรือว่าเราจะพูดกันถึงเรื่อง บี ที ซี สักนิดนึงฉันรู้นะว่ามีคนแบบว่าอยากฟังเรื่องนี้ตอนนี้นะคะถ้าสมมติว่าเราดูการเงินเราก็จะดูไปที่ดาวศุกร์นะคะทีนี้ดาวศุกร์อ่ะเขาเดินไม่ได้แย่แล้วในช่วงนี้ก็มองว่าอะไรที่มันเหวี่ยงสุดๆช่วงก่อนๆที่มันเป็นอ่ะมันจะไม่เป็นลักษณะแบบนั้นแล้วนะคะแล้วมองว่าคนที่ชอบทวีตโน่นนี่นั่นอ่ะเขาจะไม่ปากเสียหรือว่าแสดงทัศนคติลักษณะนั้นอ่ะออกมาอย่างเช่นก่อนๆแล้วพิมมองว่าเดี๋ยวหลังดาวพุธกลับมาปกติก็ไม่ค่อยมีแบบนั้นแล้วล่ะก็ต้องมาดูกันเนาะว่าเป็นยังไงนะคะแต่ว่าอย่าเพิ่งเฮ้ยแบบดีใจไปนะคะเรามองว่าปลายปลายของเดือนมิถุนายนน่ะเดี๋ยวดาวศุกร์นะคะเขาจะเดินเข้าไปสู่ราศีกรกฎทีนี้เขาจะไปเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเขาก็ไม่น่ารักกันสักเท่าไหร่อ่ะตอนนั้นพิมว่าอาจจะมีข่าวอะไรออกมาอีกทีที่ทำให้ราคามันโดนทุบหรือมันมีการชะลอตัวหรือมันมีการเบรกจากการที่มันมีประกาศหรือมีอะไรออกมาพิมพ์ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรนะคะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ลัคนาราศีตุลนะคะในเรื่องของการงานเนี่ยมองว่าเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ายังไม่ดีนะเพราะว่าดาวมันยังไม่ย้ายแล้วก็มันยังไม่อยู่ช่องที่มันส่งผลที่ดีขนาดนั้นสำหรับชาวราศีตุลแต่ว่าเรามองว่าอะไรที่มันคลุมเครือมันเริ่มที่จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแต่ว่ายังไม่ final นะคือการ final ยังไม่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่ามันจะมีงานบางงานที่ว่ามันเป็นผลงานหรือเป็นชิ้นงานออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแล้วทำให้เราเห็นแล้วอะว่ามันเป็น product ออกมาได้หรือเป็นอะไรออกมาได้นะคะอาจจะมีนโยบายใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงในที่ไกลๆเช่นอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขานับว่าเป็นที่ไกลๆต่างประเทศหรือมันไกลตัวแล้วนะคะในทางโหราศาสตร์ก็จะเป็นแบบนั้นได้นะคะใครอยากจะลองเหมือนเรียนอะไรใหม่ๆโดยเฉพาะการเงินศิลปะศิลปะบวกกับการพูดคุยและการสื่อสารหรือใดๆลักษณะนั้นนะคะเอาเรื่องเกี่ยวกับความสนุกสนานมาผสมกับการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสออกดอกออกผลได้ดีสำหรับราศีตุลในช่วงสัปดาห์นี้แต่คราวนี้พิมพ์อยากจะบอกอะไรนิดหน่อยก็คือสมมติชาวราศีตุลต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเช่นคู่ค้าอะไรต่างๆนะคะมีแนวโน้มว่าบริษัทคู่ค้าหรือว่าคนที่ราศีตุลไปทำสัญญาด้วยอะค่ะเขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนนี้ทำให้ข้อตกลงอะไรบางอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นการลดงบประมาณก็ดีหรืออะไรก็ดีนะคะซึ่งชาวราศีตุลอาจจะยังไม่รู้ในตอนนี้แต่อีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์มีแนวโน้มว่าจะได้รับรู้สิ่งนี้จากคู่ค้าคู่สัญญาเราเพราะฉะนั้นแอบเตรียมใจหรือว่าแผนสองแผนสามไว้รับมือสิ่งนี้ด้วยก็ดีนะคะต่อมาเลยค่ะในเรื่องของการเงินนะคะชาวราศีตุลน่ะมีดาวคู่ครองและดาวคู่สัญญาเป็นดวงเดียวกับดาวที่เกี่ยวกับการเงินเมื่อคู่ครองคู่สัญญาไม่ดีนะคะการเงินก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินค่อนข้างเยอะสมมุติว่าชาวราศีตุลเป็นเซลล์ใช่ไหมถ้าเงินมันผันผวนกับลูกค้าเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นผลมากเลยว่าเออถ้าลูกค้าไม่ดีอ่ะการเงินก็จะไม่ดีด้วยนะคะแล้วก็มันจะเห็นภาพลักษณะนี้ไปอ่ะประมาณสองเดือนหลักๆอย่างนี้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะมีเงินส่วนอื่นๆหรืออะไรส่วนอื่นๆมาช่วยแหละชาวราศีตุลอาจจะต้องกัดฟันกันนิดนึงนะคะจริงๆชาวราศีตุลพอเป็นเซลล์แล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าไปทำอาชีพนี้นะคะคือมันจะผันผวนกับลูกค้าค่อนข้างเยอะถ้าสมมติว่ามีอาชีพอื่นไปด้วยเนี่ยมันอาจจะช่วยให้ดีขึ้นได้นะคะอย่าทำอาชีพเดียวนะสำหรับคนราศีตุลต่อมานะคะในเรื่องของความรักค่ะคนโสดค่ะตอนนี้ความสัมพันธ์น่ะกับคนที่เราชอบอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่าดาวคนรักคู่สัญญาไม่ดีทำไมมันรวมรวบยอดหมดเลยวะคือพอมันดาวไม่ดีมันก็ไม่ดีเขาก็ไปเผชิญกับสิ่งอะไรก็ไม่รู้ของเขานะคะเช่นเรื่องที่เกี่ยวกับคู่ครอง คนรักเก่าของเขาหรืออะไรอันนี้ข้อแรกนะคะข้อที่สองเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยเช่นเขาจะเช่าอะไรหรือมีแผนที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยแล้วก็จะต้องเสียเงินแล้วก็ไป ใช้ชีวิตกับตรงนั้นไปแก้ปัญหากับตรงนั้นนะคะข้อที่สามเขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ใหญ่หรือว่าสุขภาพร่างกายของคนในบ้านได้หรือว่าคนที่แก่ๆในบ้านได้ในช่วงนี้นะคะก็ให้เขาไปแก้ปัญหาของเขาก่อนให้เวลาเขาหน่อยนะคะส่วนเรื่องการให้กำลังใจเรามองว่าชาวราศีตุลมี nature ของความเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปเตือนชาวราศีตุลให้ให้กำลังใจคนอื่นว่าเขาเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วนะคะสำหรับคนมีแฟนนะคะช่วงนี้ชาวราศีตุลน่ะกำลังโอเค คือถ้าเอาให้เห็นลักษณะชีวิตปัจจุบันน่ะตอนนี้มันคือดีขึ้นจากเดือนก่อนแล้วคิดว่าชีวิตตัวเองกำลังโอเคแต่ว่าชีวิตของคนรักอ่ะไม่ได้โอเคขนาดนั้นในช่วงนี้แล้วก็เขาก็อ่อนแรงมากๆนะคะโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันดูสำคัญในชีวิตของเขาอ่ะที่มันเป็นแกนหลักของชีวิตเขาอ่ะนั่นแหละคือเขากำลังมีปัญหาเรื่องนั้นอยู่ระวังเรื่องความห่างไกลเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปัญหาที่มันดูจริงจังอ่ะที่มันแก้ยากๆหรือว่าการแก้มันคือการพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เราไม่อยากที่จะให้มันเปลี่ยนแปลงอ่ะจะต้องมีการตัดใจจนเจ็บปวดอะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวราศีตุลก็ให้กำลังใจคนรักเยอะๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าช่วงนี้งดทะเลาะหน่อยเนาะอย่าพูดอะไรที่มันทำให้เจ็บช้ำน้ำใจหรือว่าถ้าคนรักทำพลาดมาแล้วก็อย่าไปซ้ำเติมอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวชาวราศีตุลจะพลาดกับเขาบ้างในช่วงปลายๆเดือนนี้นะคะแล้วเดี๋ยวมันจะเข้าตัวนะคะอันนี้พิมพ์เตือนแล้วนะคะโอเควันนี้เราก็จบไปแล้วก็อย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast นะคะวันนี้แม่หมอก็คงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ